ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ หลายคนคงจะสงสัยว่า รูปเคารพบูชาต่างๆหรือรูปปั้นต่างๆที่เรามีบูชากันที่เรามองเห็น ตั้งแต่งานอยู่ด้านนอกลานพิธีมั่งอยู่ในอาคารมั่ง แม้กระทั่งที่เรามี นะครับ อยู่ตามห้องพระ หรือว่าห้อยอยู่ที่คอของเรา สิ่งเหล่านี้ล้วนมาจากไหนเกิดขึ้นมาได้ยังไง และอะไรที่ทำให้เกิดรูปเคารพบูชาเหล่านี้ นะครับพี่น้องวันนี้เรามาฟังกัน นะครับ รูปเคารพต่างๆรูปบูชาต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นจากความกลัว ของมนุษย์เราครับพี่น้อง ในสมัยดึกดำบรรพ์โน้นยุคชนเผ่า ยุคหินยุคอะไรที่ยังไม่มี เทคโนโลยีพัฒนารุ่งเรืองยังใช้ชีวิตอยู่ตามถ้ำตามป่าตามเขาตามแม่น้ำหรือว่าปลูกหมู่บ้านสร้างหมู่บ้านอยู่กัน นะครับเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นหมู่คณะจากหนึ่งครอบครัวสองครอบครัวสามครอบครัวอยู่เป็นหมู่บ้านเล็กๆแล้วก็ออกลูกออกหลานขยายกลายเป็นหมู่บ้านใหญ่แล้วก็ย้ายถิ่นฐานบ้านช่องหรือว่าแยกหมู่บ้านออกไปต่างหากนะครับ บางหมู่บ้านบางชุมชนบางชนเผ่าก็อาศัยอยู่ ชายทะเลชายหาดนะครับบางหมู่บ้านบางชนเผ่าก็อาศัยอยู่ ชายป่าหรืออยู่ในป่าลึกเลยก็มีนะครับ บางหมู่บ้านบางชนเผ่า นะครับ ก็อาศัยอยู่กันตามที่ลุ่มที่ดอนนะครับก็แล้วแต่ว่า เขาจะไปหาพื้นที่ที่เหมาะแก่การทำการเกษตรนะครับเหมาะแก่การล่าสัตว์ทำมาหาอยู่หากิน อยู่ร่วมกันในพื้นที่แบบไหนประเภทไหนนะครับทีนี้ด้วยความไม่รู้ด้วยความไม่เข้าใจของมนุษย์เราในสมัยยุคก่อนๆที่ไม่มีความเข้าใจเกี่ยวกับสภาพของดินน้ำธรรมชาติอากาศที่แปรปรวนนะครับสภาพของภัยพิบัติต่างๆฝนตกฟ้าร้องดินโคลนโคลนถล่มหรือว่าเป็นสัตว์ร้ายหรือ สิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็นนะครับโดยเฉพาะพวกภัยธรรมชาติต่างๆนะครับ มนุษย์ก็เลยอยู่กับความหวาดกลัวนะครับปกติก็ทำมาหากินล่าสัตว์บ้างทำการเกษตรปลูกพืชผักเล็กๆน้อยๆบ้างทำการประมงในชายหาด ในแม่น้ำในลำคลองบ้างนะครับก็ทำมาหาอยู่หากินเลี้ยงสัตว์ทำปศุสัตว์กันก็ว่าไป และทีนี้ด้วยภัยพิบัติทางธรรมชาติฝนตกฟ้าร้องอะไรต่างๆแผ่นดินไหวอะไรต่างๆเนี่ยครับ มันก็เลยทำให้มนุษย์เกิดความหวาดกลัวขึ้นมาเพราะว่าสถานภาพความปลอดภัยของชีวิตนั้น มันน้อยลง หรืออาจจะไม่มีเลยพอถึงฤดูมาก็ฟ้าผ่าเปรี้ยงป้างลมพายุลมหมุนก็มากัน นะครับพอถึงฤดูมาก็แผ่นดินไหวก็มีพอถึงฤดูมาก็เกิด น้ำป่าไหลหลากอะไรประมาณนี้เหมือนที่เราเห็นอยู่ตามข่าวนะครับและด้วยความกลัวตายนะครับ กลัวพืชพันธุ์ธัญญาหารล่มสลายกว่า อะไรต่างๆเจ็บไข้ได้ป่วยที่เกิดขึ้นที่เป็นผลกระทบเกิดขึ้นจากภัยพิบัติทางธรรมชาติเหล่านี้ ในสมัยนั้นเขาก็จะมีพวกพ่อมดหมอผีนะครับ ที่เป็นผู้ กำความเชื่อนะครับ หรือเป็นที่พึ่งทางจิตใจที่ยึดเหนี่ยวให้กับ ทั้งหัวหน้าชนเผ่าเองแล้วก็ สมาชิกชนเผ่า กลุ่มชนเหล่านั้น นะครับพี่น้อง พ่อมดหมอผีก็จะทำการ บอกทุกคนว่า อันนี้คือเทพเจ้า เทพเจ้าดินเทพเจ้าน้ำเทพเจ้าลมเทพเจ้าไฟเทพเจ้าดวงอาทิตย์เทพเจ้าดวงจันทร์เทพเจ้าดวงดาว นะครับ เทพเจ้าป่าเทพเจ้าทะเลนะครับ ก็ว่ากันไป เขาพิโรธอาจจะมีใครสักคนหนึ่งทำผิด ทำให้เกิด พิโรธขึ้นมา ฟ้าพิโรธดินพิโรธเทพเจ้าพิโรธดวงอาทิตย์พิโรธลมพิโรธเงี้ย เกิดสิ่งเหล่านั้นเกิดความโกรธขึ้นมา พ่อมดหมอผีก็บอกตัวว่าเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการ แสดงความยอมจำนน ขอขมา นะครับ เพื่อให้สิ่งเหล่านั้นได้รู้ว่าเราไม่ได้ต่อสู้ไม่ได้ต่อกรเรากลัวแล้วเราหวาดกลัวแล้วอย่าทำอันตรายแก่เราเลย นะครับอย่าฆ่าเราเลยอย่าทำลายทรัพย์สินหรือครอบครัวของเราเลยเราขอขมาแล้วเรายอมแล้วเรายอมแล้ว ทีนี้มันก็จะเกิดเป็นประเพณีของแต่ละชนเผ่าของแต่ละกลุ่มชนว่า ถ้าเกิดเหตุอย่างนั้นอย่างนั้นเนี่ยให้ทำการแสดงอาการอย่างไร บางชนเผ่าพอเกิดเหตุการณ์เหล่านั้นนะครับ ก็ทำการเต้นร้องนะครับ ด้วยเสียงภาษาของเขา ยกมือขึ้นฟ้าเต้นยงโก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 แสดงอาการยอมจำนน บางชนเผ่าก็จะวิ่งเข้าไปหาที่หลบแล้วก็นั่งคุกเข่าที่พื้นดินหมอบลงเหยียดมือไปกับพื้นดินเอามือตบพื้นดินปุ๊บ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 พูดภาษาของตัวเองรัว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 เพื่อแสดงอาการกลัวอาการยอมจำนน นะครับอาการที่ว่าไม่ต่อกรไม่ต่อสู้ยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้วอย่าทำอะไรกับฉันเลย นะครับ พ่อมดหมอผีก็จะหาวิธีทางเหล่านี้ให้แก่ สมาชิกชนเผ่าได้กระทำกัน ทีนี้พอเกิดเหตุการณ์ภัยธรรมชาติต่างๆขึ้นมา ไม่ว่าจะทำงานอยู่หรือทำอะไรอยู่ก็แล้วตามในขณะนั้นเขาก็จะ แสดงอาการตามที่หมอผีแนะนำ เพื่อเป็นการแสดงความจำนนแสดงความกลัว แล้วต่อมาพ่อมดหมอผีนักปราชญ์ราชบัณฑิตหัวหน้าเผ่าชนเผ่าหรือใครบางคนในชนเผ่านั้นก็แนะนำว่า เรามาสร้างสิ่งแทนกันดีกว่า เพื่อที่เราจะได้ทำการสักการะบูชา แล้วก็จะได้จัดทำเป็นประเพณีแต่ละปีเพื่อเป็นการบวงสรวงการกราบการไหว้ เพื่อให้เขาคุ้มครองเราแทนที่เขาจะมาทำร้ายทำลายเรา ให้เขาเข้ามาคุ้มครองเรา ให้เขาดูแลเราให้ชีวิตเราครอบครัวเราหมู่บ้านเราชนเผ่าเรารวมถึงปศุสัตว์ของเราการทำมาหากินของเราหรือพืชพันธุ์เกษตรของเราเนี่ย มันงอกงามอุดมสมบูรณ์ไปข้างหน้าได้ อยู่กันในความร่มเย็น เป็นสุขไม่มีใครมารุกราน ก็เกิดการค้นหาแสวงหา ต้นไม้ที่มีลักษณะพิเศษดูต้นใหญ่ กำยำล่ำสันดูแล้วมีพลังงาน มีอำนาจอยู่ในตัว หรือไม่ก็ไปหาแท่งหินก้อนหินใหญ่ๆที่มันดูแล้วมีเป็นลักษณะพิเศษมองดูแล้วมันทำให้เกิดความน่าเกรงขามสีสันรูปร่างลักษณะอะไรต่างๆนะครับก็จะมีพ่อมดหมอผีก็จะดูหมด หลักการทำนายทายทักเสี่ยงทายต่างๆโยนก้อนหินมั่งโยนเหรียญมั่งโยนแท่งมั่งอะไรเงี้ย มันก็หยิบขึ้นมาแล้วก็บอกว่าอ้าว ถ้าจะไปทางทิศนี้ดีให้โยนเหรียญออกมาแล้วเป็นแบบนี้ ถ้าเหรียญออกมาตรงตามที่ทำนายก็ไปทิศนี้แต่ถ้าออกมาตรงข้ามกับแสงของทิศนี้ไม่ดีแล้วก็เสี่ยงทายเพื่อหาทิศที่จะออกไป ไปไหนก็ไปหาก้อนหินหาท่อนไม้ต้นไม้ ที่คิดว่าจะเป็นลักษณะดีก็ใช้การเสี่ยงทายเงี้ย และการเสี่ยงทายเงี้ยก็คือมันก็เป็นความน่าจะเป็นมันไม่ใช่เป็นหลักพิสูจน์ว่ามันสามารถทำได้จริงและเป็นผลอย่างนั้นจริงก็คือใช้ความน่าจะเป็น เสี่ยงทายขึ้นมาเงี้ย พอได้ตรงตาม คำเสี่ยงทายก็ไปกัน พอไปเสร็จเจอต้นไม้ที่น่าเกรงขามต้นไม้ก้อนหินที่ดูทรงพลังก็พากันขนออกมาย้ายมานะครับแล้วก็ นักศิลปะในหมู่บ้านก็มาทำการแกะสลักตอนแรกๆเราก็ไม่ได้มี รูปร่าง อะไรที่ละเอียดละออ พิถีพิถันมากมายประณีตมากมาย ก็เพียงเป็นแต่หินตั้งเอาไว้หรือท่อนไม้นะตั้งเอาไว้ เสร็จแล้วก็จะมีก้อนหินเล็กๆๆๆวางล้อมท่อนไม้เล็กๆๆๆวางล้อม หินก้อนใหญ่ก็คือเป็นตัวแทนเทพเจ้าที่เขาสร้างขึ้นมาหินเล็กๆหรือท่อนไม้เล็กๆก็เป็นตัวแทนของคนในหมู่บ้าน ที่เป็นบริวาร ครับก็จะทำให้เล็กกว่า นี่ต่อมาเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆที่มันทันสมัยมากขึ้น นะครับ ก็สามารถที่จะสร้างรูปปั้นรูปลักษณ์รูปเคารพรูปบูชาเหล่านี้ให้มีความละเอียดละออมากขึ้น กลายเป็นมีเครื่องนุ่งเครื่องทรงเครื่องประดับประดามีอาวุธต่างๆมีบัลลังก์นั่งเก้าอี้นั่ง ให้ดูสวยสดงดงามมีตามีจมูกมีปากมีคิ้วมีหมวกมีอะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่ว่า จะสร้างออกมาอย่างไงให้มันดูแล้ว น่าเกรงขามน่าเคารพน่ายกย่องดูแล้วยิ่งใหญ่ เขาก็สร้างออกมาเป็นเทพเจ้าดินน้ำลมไฟเทพเจ้าลมฟ้าอากาศเทพเจ้าดวงดาวดวงอาทิตย์ดวงจันทร์รวมถึงเทพเจ้าทางนู้นทางนี้ จนต่อมานี่ก็กลายเป็นเทพเจ้าที่ว่า เทพเจ้านี้สำหรับการเกษตรเทพเจ้านี้สำหรับการทหารเทพเจ้านี้สำหรับการปกครองเทพเจ้านี้สำหรับปศุสัตว์เทพเจ้านี้สำหรับการเดินทางเทพเจ้านี้สำหรับครอบครัวเทพเจ้านี้สำหรับสุขภาพ นะครับ ก็แยกออกมาเป็นเทพเจ้าอีกมากมายแล้วก็พยายามสร้างรูปลักษณ์ให้ดูแตกต่างกันถ้าทางการเกษตรนะควรจะใส่ชุดแบบนี้ควรจะถืออุปกรณ์แบบนี้ถ้าทางทหารควรใส่อุปกรณ์แบบนี้ควรถืออุปกรณ์แบบนี้ใส่ชุดแบบนี้เขาก็จะรังสรรค์ รูปเคารพรูปบูชาต่างๆออกมา เราก็เลยได้เห็นรูปบูชาเยอะแยะมากมายทุกวันนี้บนโลกใบนี้เห็นรูปเคารพเยอะแยะมากมายบนโลกนี้ทุกวันนี้ เกิดขึ้นมาจากนี้พี่น้อง เกิดขึ้นมาจากความกลัวของมนุษย์เรา มนุษย์เอาความกลัวเนี่ยมาสร้างจินตนาการ แล้วเอาจินตนาการเนี่ยไปสร้างความเชื่อ แล้วเอาความเชื่อไปสร้างรูปเคารพ แล้วมนุษย์ก็นั่งไหว้รูปเคารพนั้น แล้วปรากฏว่าถ้าย้อนกลับไปมนุษย์ไหว้อะไร ไหว้จินตนาการตัวเอง ไหว้ความเชื่อตัวเอง ไหว้จินตนาการตัวเอง ไหว้ความกลัวตัวเอง นะครับ ฟังอีกรอบหนึ่ง มนุษย์มีความกลัวอยู่ในตัว มีความกลัวอยู่ในจิตใจ แล้วเอาความกลัวของตัวเองมาสร้างจินตนาการในหัว พอสร้างจินตนาการในหัวเสร็จปุ๊บก็มากลั่นกรองให้กลายเป็นความเชื่อว่าจะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งแน่นอนบนโลกใบนี้ ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับมนุษย์เรา แล้วก็เอาความเชื่อนั้นมาสร้างเป็นรูปเคารพ รูปเคารพก็เลยเกิดขึ้นจากความเชื่อที่มาจากจินตนาการที่สร้างมาจากความกลัวของมนุษย์เอง แล้วมนุษย์ก็นั่งกราบนั่งไหว้ความกลัวของตัวเอง นั่งกราบนั่งไหว้จินตนาการของตัวเอง นั่งกราบนั่งไหว้ความเชื่อของตัวเอง มันนั่งสร้างประเพณีสร้างรูปแบบสร้างวิธีการสร้างเครื่องเซ่นเครื่องบูชาเครื่องบวงสรวงเครื่องไหว้กับรูปเคารพเหล่านั้น ไม่ว่ารูปเคารพนั้นจะสร้างด้วยอิฐหินปูนทรายคอนกรีตทองเหลืองทองแดงหรือวัตถุมวลสารผสมอะไรก็ตาม มนุษย์กำลังนั่งไหว้ความเชื่อของตัวเอง นั่งไหว้จินตนาการของตัวเอง นั่งไหว้ความกลัวของตัวเอง แล้วถามว่าจะมีผลอะไรขึ้นมา มันไม่ได้มีผลอะไรขึ้นมาเลย จะเห็นได้ว่าที่เราบอกกันว่าที่นั่นศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์ที่โน่นศักดิ์สิทธิ์ คนไปไหว้พันคนคนปรากฏผลกี่คน คนไปไหว้ล้านคนคนปรากฏผลกี่คน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ปรากฏผลน่ะไม่ใช่เกิดขึ้นมาจากความศักดิ์สิทธิ์ของรูปเคารพบูชา ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากรูปเคารพบูชา หรือรูปบูชารูปเคารพเหล่านั้นมีความศักดิ์สิทธิ์จริง คนที่ไปไหว้ทุกคนก็ต้องปรากฏผล ทำไมเป็นเพียงแค่คนจำนวนน้อยนิด 1% 2% 3% แค่นั้นเองที่ปรากฏผล นอกนั้นก็ยังเป็นความคาดหวังลมๆแล้งๆอยู่ว่าจะเกิดผลหรือไม่เกิดผล ใช่ไหมพี่น้อง เหมือนเกลือเรากินไปก็ต้องเค็มพริกเรากินไปก็ต้องเผ็ดน้ำตาลกินไปก็ต้องหวานบอระเพ็ดกินไปก็ต้องขม ไฟถ้าเราไปจับมันก็ต้องร้อนน้ำแข็งถ้าเราไปจับก็ต้องเย็น ใช่ไหมครับ ก็เหมือนกันรูปเคารพบูชา ถ้ามีความศักดิ์สิทธิ์แม่นยำเหมือนดังเกลือเหมือนดังน้ำตาลเหมือนดังบรเพชร ก็ต้องมีรสชาติออกมาตามนั้น ต้องมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ออกมาตามนั้น คนที่ไปไหว้ไปบูชาต้องปรากฏผลทั้งหมด แต่นี่ไม่ปรากฏผลทุกคนพี่น้อง เพราะรูปปั้นรูปเคารพบูชาสิ่งบูชาเหล่านั้นน่ะ สร้างขึ้นมาจากจินตนาการสร้างขึ้นมาจากความกลัว นะครับพี่น้อง ไม่ได้สร้างขึ้นมาจากความเป็นจริง และด้วยความเป็นจริงก็ไม่ได้มีรูปเคารพบูชาเหล่านั้นด้วย เพราะด้วยความเป็นจริงก็ไม่ได้มีเทพเจ้าต่างๆ ที่เรารังสรรค์กันขึ้นมา ว่ามีจริงเป็นจริงอย่างนั้น ลมก็คือลมดินก็คือดินน้ำก็คือน้ำมีอยู่แค่นั้นเองไม่ได้มีเทพเจ้าอะไร ไม่ได้มีเทพเจ้าดินเทพเจ้าน้ำเทพเจ้าลมเทพเจ้าไฟไม่ใช่ นะครับ พระเจ้าทรงสร้างน้ำให้เป็นน้ำพระเจ้าทรงสร้างดินให้เป็นดินพระเจ้าทรงสร้างลมให้เป็นลม พระเจ้าไม่ได้ทรงสร้างน้ำให้เป็นเทพเจ้าไม่ได้ทรงสร้างดินให้เป็นเทพเจ้าไม่ได้สร้างลมให้เป็นเทพเจ้า พระเจ้าสร้างอิฐหินปูนทรายทองเหลืองทองแดงก็เพื่อให้เป็นสิ่งเหล่านั้นไม่ได้ให้เป็นเทพเจ้า แต่เพราะความกลัวของเราและความห่างเหิน กับพระเจ้าความที่เราไม่ได้รู้จักพระเจ้าความที่เราไม่ได้ใกล้ชิดกับพระองค์จนลืมไปแล้วว่าโลกนี้จักรวาลนี้มีพระองค์เป็นพระผู้สร้าง และไม่ได้มีใครบอกต่อๆเรามาว่ามีพระเจ้าเพราะเราห่างเหินจากพระเจ้าบาปผิดพาเราเดินออกจากพระเจ้าแต่ไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ นะไม่รู้นานแค่ไหนรุ่นต่อรุ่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 นจนอยู่ดีๆลืมไปเลยถึงรุ่นหนึ่งลืมไปเลยว่ามีพระเจ้า ไม่รู้จักเลยว่ามีพระเจ้าไม่เห็นเลยว่ามีพระเจ้า ก็เลยการสร้างรูปเคารพบูชาทำรูปเคารพบูชาขึ้นมา เพื่อเป็นสิ่งแทนในการกราบในการไหว้ตามความเชื่อของตัวเองตามจินตนาการของตัวเอง ตามความกลัวของตัวเองตามความเชื่อตามจินตนาการตามความกลัวของหัวหน้าเผ่าชนเผ่า ตามความเชื่อตามความกลัวตามจินตนาการของสมาชิกในเผ่า ตามความเชื่อตามความกลัวตามจินตนาการของพ่อมดหมอผีในเผ่า นะครับ นั่นคือความเป็นจริง จนกระทั่งวันหนึ่งมีอับราฮัม ปรากฏขึ้นมาบนโลกใบนี้แล้วก็มีอับราฮัมที่ว่า อธิษฐานถึงพระเจ้า ในท่ามกลางที่พ่อแม่พี่น้องในครอบครัวของเขาไหว้รูปเคารพบูชากราบรูปเคารพบูชาอธิษฐานบวงสรวงอ้อนวอนต่อรูปเคารพบูชาเหล่านั้น แต่มีอับราฮัมอย่างเดียวที่อยู่ดีๆฉุกคิดในใจขึ้นมาว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะใช่รูปเคารพบูชาเหล่านี้ เพราะรูปเคารพบูชาเหล่านี้ถูกสร้างโดยน้ำมือมนุษย์ และมนุษย์สร้าง ขึ้นมาแล้วก็มานั่งกราบสิ่งที่ตัวเองสร้าง รูปปั้นเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาเองโดยอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ถ้ารูปปั้นเหล่านี้ศักดิ์สิทธิ์จริงรูปเคารพเหล่านี้ศักดิ์สิทธิ์จริง ก็ต้องปรากฏขึ้นมาเป็นอัศจรรย์อยู่ดีๆวุบขึ้นมาเลย หรือไม่ก็ลอยลงมาจากฟากฟ้า ส่องแสงรัศมีสว่างตาแล้วลงมาประดิษฐานอยู่บนพื้นดินให้คนได้กราบไหว้บูชา อับราฮัมก็คิดอย่างนั้น ใช่ไหม อับราฮัมก็เลยอธิษฐานถึงพระเจ้า อธิษฐานถึงพระเจ้า ไม่ได้อธิษฐานรูปเคารพ อธิษฐานถึงพระเจ้าที่จะถึงพระเจ้าจนวันหนึ่งพระเจ้าได้เล็งเห็นว่าอับราฮัมผู้นี้ได้แตกต่างจาก วงตระกูลของเขาหรือผู้คนของเขา ในขณะที่บุคคลและครอบครัวของเขากราบไหว้รูปเคารพบูชาแต่อับราฮัมไม่ได้กราบไหว้รูปเคารพบูชาแต่กลับอธิษฐานถึงพระเจ้า ผู้ที่อาจจะมีอยู่จริง ซึ่งในตอนนั้นที่อับราฮัมอธิษฐานถึงอับราฮัมก็คงจะไม่รู้หรอกว่ามีพระเจ้าอยู่จริง ก็คงไม่มั่นใจหรอกจะมีพระเจ้าแต่ด้วยความเชื่อว่าน่าจะมีพระเจ้าที่ทรงสร้างสรรพสิ่งขึ้นมา ขนาดรูปเคารพบูชามนุษย์ยังสร้างแล้วใครล่ะสร้างมนุษย์อับราฮัมก็คงจะคิด จะต้องมีคนที่สร้างมนุษย์ขึ้นมาเนี่ยมนุษย์ก็คงไม่ได้เกิดขึ้นมาเองแน่ๆข้าพเจ้าขอบูชาพระเจ้าผู้ทรงสร้างมนุษย์ผู้ทรงสร้างสรรพสิ่งเหล่านั้น อับราฮัมแหวกแนวเลยฉีกแนวเลย ไปกราบไหว้พระเจ้าไปอธิษฐานถึงพระเจ้าผู้สร้างมนุษย์ขึ้นมาผู้สร้างสรรพสิ่งขึ้นมา จนพระเจ้าได้เห็นว่าโอ้บุคคลผู้นี้ได้อธิษฐานถึงเรา ในขณะที่มนุษย์ทั้งหลายได้ลืมเราไปเรียบร้อยแล้ว หันไปกราบไหว้รูปเคารพบูชาและทำการไหว้รูปเคารพบูชาจนไม่สามารถ ที่จะ ติดต่อกับเราได้เพราะเขาไม่ได้หันหน้ามาหาเราแต่เขาหันหน้าหนีเราและหันหน้าไปทางอื่น แม้เราเรียกแล้วเขาก็ไม่ได้ยินเพราะเขาหันหน้าไปทางอื่นไม่ได้หันหน้ามาทางเรา พระเจ้าก็ลงมาหาอับราฮัม แล้วก็บอกให้อับราฮัมย้ายออกจาก ถิ่นที่อยู่บิดาของตน เพราะที่นี่มีแต่คนกราบไหว้รูปเคารพบูชาไปยังที่ที่เราจะบอก อับราฮัมก็ยังไม่รู้อีกว่าพระเจ้าจะพาไปที่ไหน นะครับอับราฮัมก็ยังไม่รู้ว่าจะพาไปไหนแต่อับราฮัมก็พาครอบครัวและคนของเขาไป นั่นแหละตามที่พระเจ้าจะทรงบอกไปเพราะพระเจ้าก็จะบอกไปเรื่อยๆบอกไปเรื่อยๆบอกไปเรื่อยอับราฮัมก็ตามไปตามไปตามไปตามสิ่งที่พระองค์บอกโดยที่ไม่รู้จุดหมายปลายทางอยู่ที่ไหน แต่อับราฮัมก็ไป นี่แหละครับ จุดเริ่มต้นของ รูปเคารพบูชา และจุดเริ่มต้นที่ พระเจ้าหันกลับมาสนทนาพูดคุยกับมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง ก็มาจากทางอับราฮัมนี่แหละครับ ผู้ที่อธิษฐานเรียกร้องให้พระเจ้ากลับมาอยู่ในมวลมนุษย์กลับมาคืน นะครับพี่น้องครับทีนี้เนี่ย ตอนนี้ในจิตใจของพี่น้องในชีวิตของพี่น้องเนี่ยมีรูปเคารพชนิดไหนแบบไหนออกมาพี่น้องก็ดูดีๆนะ พี่น้องกลัวอะไร แล้วพี่น้องเอาความกลัวนะไปสร้างจินตนาการอะไร จนกลายเป็นความเชื่อ แล้วเอาความเชื่อมาฝากไว้กับรูปเคารพ อย่างใดอย่างหนึ่งที่ไม่ใช่พระเจ้า ที่ไม่ใช่พระผู้สร้างที่แท้จริง พี่น้องลองพินิจพิจารณาดูนะบางที มันยังมีอยู่แอบอยู่นิดอยู่ ในจิตใจของพี่น้องในจิตวิญญาณในความรู้สึกในความทรงจำของพี่น้อง ยังแอบมีรูปเคารพบูชา และจริงๆแล้วก็อยากจะเชิญชวนมนุษย์ทุกคนพี่น้องทุกคน เพื่อนร่วมโลกทุกคน หันกลับมาบูชาองค์พระเจ้าใหญ่ยิ่งสูงสุดที่เป็นพระผู้สร้างพวกเราอย่างแท้จริง ไม่ใช่ไปมัวไหว้รูปเคารพบูชาที่เราสร้างขึ้นมาจากจินตนาการสร้างขึ้นมาจากความกลัว และก็สร้างขึ้นมาจากความเชื่อ ไม่ใช่ความเชื่อที่มาจากการพิสูจน์หรือการสัมผัสแต่เป็นความเชื่อที่มาจากจินตนาการ และจินตนาการก็ดันมาจากความกลัวซะด้วย แล้วเราก็นั่งไหว้จินตนาการอย่างนั้น นั่งไหว้ความเชื่ออย่างนั้น นั่งไหว้ ความรู้สึกอารมณ์แบบนั้น ไม่ใช่พี่น้อง ลองปรับเปลี่ยนใหม่ นะครับ และนี่คือความเป็นจริงของรูปเคารพที่เกิดขึ้นมา ให้มนุษย์ทั้งหลายได้เอาไว้กราบไหว้บูชากันทุกวันนี้ พี่น้อง ครับท้ายนี้ก็ขอ ส่งใจให้พรพี่น้องทุกท่านให้สามารถที่จะ ออกจากรูปเคารพบูชาทั้งหมดทั้งมวล ให้กลับคืนเข้าสู่พระเจ้าองค์ใหญ่ยิ่งสูงสุดฝากชีวิตไว้กับพระองค์ฝากความหวังไว้กับพระองค์ นะครับ ฝาก โลกนี้โลกหน้าไว้กับพระองค์ วางใจพระองค์พึ่งพาพระองค์อย่างเดียว นะครับพี่น้องครับขอให้ทุกคนมีสันติสุข โดยทั่วถึงกันและแบ่งปันความรัก ความอภัยให้กันและกัน อยู่กันอย่างเอื้ออาทรอยู่กันอย่างเข้าใจ อยู่กันจากอย่างเห็นใจกันทุกคนทุกท่านทุกพื้นที่นะครับผม อาเมน